สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับสาวหวึ่งพารวย Channel นะคะพี่น้องค่ะ น้องหวึ่งก็มีแนวทางมาแบ่งปันเช่นเคยค่ะพี่น้องค่ะแนวทางของวันที่ 10 เมษายน 2564 นะคะ แต่ก่อนจะไปชมเดี๋ยวเรามาสรุปของวันที่ 9 ก่อนนะคะพี่น้องค่ะ วันที่ 9 สูตร1เม็ดเดียวของน้องหวึ่งนะคะ พี่น้องค่ะ สูตรเม็ดเดียวนะคะ สูตรเม็ดเดียวน้องหวึ่งก็ให้4นะคะ พี่น้องค่ะ ให้4นอยพิเศษก็ไม่เข้านะคะ ทั้งบนทั้งล่าง นอยปกติก็ไม่เข้านะคะ พี่น้อง แต่ว่าน้องหวึงมาเข้านอยปกติล่างนะคะน้องหวึงก็ย้ำเสมอนะคะ ว่าให้ไปกลับทุกครั้งนะคะ พี่น้องค่ะ ก็จะเข้าตัวนี้นะคะ 4554 นะคะ พี่น้องค่ะ เม็ดเดียวมาจริงๆพี่น้อง ส่วน VIP น้องหวึงก็ไม่เข้านะคะ พี่น้องค่ะ สรุปแล้วก็เข้าปกตินะคะ นอยปกติข้างล่างนะคะ54นะคะ พี่น้องค่ะ มาตามต่อกันของวันที่ 10 เลยนะคะ พี่น้องค่ะ ตามต่อกันของวันที่ 10 เมษายน 2564 เนาะ ก็จะมีเข้าบ้างหลุดบ้างเนาะพี่น้องเนาะน้องหวึงก็ไม่รู้ว่าจะออกตัวไหนนะคะ อาจจะมีเข้าบ้างหลุดบ้าง เป็นแค่แนวทางนะคะ เป็นแค่แนวทาง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ เด็กต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองนะคะ ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด เป็นแค่แนวทางนะคะ พี่น้องค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเนาะ น้องหวึงก็ไม่รู้ว่าจะออกตัวไหนนะคะ ลองดูกันอีกวันนี้นะคะ พี่น้องค่ะ อันนี้วันที่ 10 เมษายน 2564 นะคะ พี่น้องค่ะ สูตร 1 เม็ดเดียวเช่นเคยค่ะ พี่น้องค่ะ ลองตามต่อกันดูนะคะ สูตร 1 เม็ดเดียว เม็ดเดียว เขียนเบียดกันเข้าไปพี่น้อง พื้นที่ตั้งกว้างเนาะพี่น้องเนาะ สูตร 1 เม็ดเดียวของน้องหวึงนะคะ สำหรับสายรูดสายวิ่งนะคะ พี่น้องค่ะ วันนี้ก็จะให้ 0 นะคะ พี่น้องค่ะ 0 นะคะ ก็จะมี 0 0 0 1 0 2 0 3 0 4 รูดเลยค่ะพี่น้องค่ะ 05 06 07 08 09 ค่ะพี่น้องค่ะ ย้ำนะคะว่าเป็นแค่แนวทางนะคะ พี่น้องค่ะ เห็นไหมเอ่ย เป็นแค่แนวทางนะคะ ที่อยากนำมาแบ่งปันพ่อแม่พี่น้องเผื่อมีตัวชอบเหมือนกันเนาะพี่น้องเนาะ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้องหวึงด้วยนะคะ พี่น้องค่ะ วันนี้ก็สูตร 1 เม็ดเดียวในวันที่ 10 เมษายน 2564 อย่าลืมไปกลับทุกครั้งนะคะ พี่น้องค่ะ ไปกลับด้วยนะคะ สุดท้ายนี้น้องหวึงก็ขอให้พ่อแม่พี่น้อง รวยๆเฮงๆกันทุกคนนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ